สวัสดีครับเด็กๆวันนี้พบกับกิจกรรมแม่เหล็กจอมพลังนะครับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทดลองเกี่ยวกับพลังงานแม่เหล็กนะครับอ่าวันนี้เราจะทดลองอะไรไปชมกันเลยครับเด็กๆ สวัสดีครับเด็กๆวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทดลองนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมแม่เหล็กจอมพลังนะครับวันนี้คุณครูได้เตรียมอุปกรณ์มาหลายอย่างเลยนะครับหนึ่งรถนะครับที่จะเป็นตัวในการทดลองวันนี้นะครับต่อมานะครับมีอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยแม่เหล็กนะครับมีแม่เหล็กและก็คุณครูได้เตรียมแม่เหล็กที่อยู่ในชุดทดลองของเรานะครับตัวนี้คือชุดทดลองนะครับโดยคุณครูได้ทำการติดแม่เหล็กไว้ในชุดทดลองนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะครับโดยคุณครูเตรียม ลวดหนีบกระดาษนะครับเรามาดูว่าจะสามารถทำให้รถของเราเคลื่อนที่ได้หรือไม่นะครับเอาไปดูกันเลย มาดูว่ารถคันนี้จะเคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กหรือไม่นะครับซึ่งรถคันนี้ทำมาจากอลูมิเนียมแม่เหล็กจะไม่ดูดอลูมิเนียมนะครับเด็กๆอ่ารถคันนี้จะไม่ติดกับแม่เหล็กนะครับครูจะทำการทดลองโดยการนำลวดเสียบกระดาษนะครับมาเสียบเข้าที่รถนะครับจำนวนห้าเส้นนะครับเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาดูว่ารถคันนี้จะเคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กได้หรือไม่ระยะห้าเซนติเมตรครับ รถก็ยังไม่เข้ามาหาแม่เหล็กครับทีนี้มาทดลองที่ระยะสามเซนติเมตรครับเด็กๆมาดูว่ารถจะเคลื่อนที่หรือไม่หนึ่ง สอง โอ้โหรถเคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กอย่างรวดเร็วเลยนะครับแสดงว่าลวด หนีบกระดาษตัวนี้ทำมาจากอะไรครับเด็กๆทำมาจากโลหะนะครับซึ่งมีคุณสมบัติที่ทำให้แม่เหล็กสามารถดูดนะครับทำให้รถของเราเคลื่อนที่ได้นะครับโอเค นอกจากลวดเสียบกระดาษแล้วนะครับ เด็กๆสามารถนำวัสดุอื่นมาใช้แทนได้หรือไม่นะครับที่จะสามารถทำให้รถคันนี้เคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กได้เด็กๆลองนึกดูนะครับว่ามีอะไรที่สามารถนำมาแทนได้นะครับ หลังจากที่คุณครูให้เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์นะครับคุณครูก็ได้เตรียมอุปกรณ์มาทดลองนะครับเด็กๆอาจจะได้เหมือนคุณครูหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่อุปกรณ์ที่ครูเตรียมมาหนึ่งมีที่หนีบกระดาษครับสองดินน้ำมันสีสันสวยงามมากสามลวดเย็บกระดาษนะครับหรือที่เราเรียกว่าลูกสเตปเปิลนั่นเองนะครับสี่ ลูกกุญแจนะครับห้าเม็ดแม่เหล็กนะครับที่เป็นแม่เหล็กล้วนๆเลย หกเม็ดแม่เหล็กเหมือนกันแต่เป็นเม็ดที่มีพลาสติกหุ้มนะครับจะเป็นแม่เหล็กเม็ดเล็กๆอยู่ตรงกลางมองเด็กๆมองเห็นไหมเล็กๆเลยโอเค หลังจากนั้นเราจะมาทำการทดลองนะครับ โดยการนำอุปกรณ์ที่เราได้เตรียมมามาทดลองดูว่าจะทำให้รถของเราเคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กได้หรือไม่นะครับ วัสดุชิ้นแรกนะครับที่ครูได้เตรียมไว้คือดินน้ำมัน นะครับทำการติดดินน้ำมันเข้าไปที่รถนะครับเด็กๆ โอเค ติดเข้าไปอย่างนี้เลย สวยงาม นะครับโอเค เด็กๆคิดว่ารถคันนี้จะเคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กได้หรือไม่ มาทดลองกันนะครับคุณครูเริ่มต้นที่ระยะห้าเซนติเมตรเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ ไม่เคลื่อนที่ ระยะสามเซนติเมตรก็ไม่เคลื่อนที่นำมาติดไว้กับแม่เหล็กก็ แม่เหล็กไม่สามารถดูดกับรถคันนี้ได้นะครับเพราะว่า เพราะอะไรครับเพราะดินน้ำมันแสดงว่าดินน้ำมันไม่สามารถดูดกับแม่เหล็กได้โอเคเรามาเปลี่ยนวัสดุชิ้นต่อไปคุณครูจะติดกาวสองหน้าไปที่รถก่อนนะครับเพื่อให้เม็ดแม่เหล็ก ติดกับรถนะครับเด็กๆลองทดลองตามคุณครูดูนะครับอ่าเริ่มจากวางรถที่ระยะเจ็ดเซนติเมตรครับ รถไม่เคลื่อนที่ขยับเข้ามาระยะห้าเซนติเมตร รถก็ยังไม่เคลื่อนที่ ขยับเข้ามาระยะสามเซนติเมตร เด็กๆคิดว่ารถเคลื่อนที่ไหมเอ่ย ครูจะปล่อยอะไรครับหนึ่ง สอง โอ้โหยกล้อเลยครับเด็กๆแสดงว่าเม็ดแม่เหล็กกับแม่เหล็กทำการดูดกันทำให้รถเคลื่อนที่ได้ในระยะสามเซนติเมตรนะครับทีนี้เปลี่ยนวัสดุชิ้นต่อไปนะกุญแจนะครับตั้งแบบนี้เลย หนึ่ง สอง สาม ระยะเจ็ดเซนติเมตรรถไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ขยับเข้ามา ระยะห้าเซนติเมตรครับเด็กๆคิดว่ารถเคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กไหม หนึ่ง สอง สาม ยังไม่เคลื่อนที่ เข้ามาระยะสามเซนโอ้ไปก่อนแล้วคุณครูจับไม่อยู่เลย ดูดแรงมากๆครับเด็กๆระยะสามเซนติเมตรเท่าไหม ระยะสามเซนติเมตรครับมาดูว่ารถจะเคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กไหม หนึ่ง สอง สามโอ้โหออกตัวล้อฟรีหนึ่ง สอง สามโอ้โหยกล้อเลยทีเดียวเด็กๆลูกกุญแจนะครับทำให้รถเคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กได้ในระยะสามเซนติเมตรนะครับวัสดุชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นที่หนีบกระดาษนะครับชิ้นใหญ่เลยนะครับอ่าครูจะทำการหนีบเข้าไปกับรถอย่างนี้นะครับ มาดูว่ารถของเราจะเคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กหรือไม่นะครับครับอ่าระยะห้าเซนติเมตรดูว่ารถจะเคลื่อนที่ไหมหนึ่ง สอง สาม โอเคครับที่เย็บกระดาษที่หนีบกระดาษชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับทำให้รถของเราเคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กได้ในระยะทางห้าเซนติเมตรนะครับ ทีนี้เรามาดูชิ้นสุดท้ายนะครับอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายของคุณครูนะครับเป็นเม็ดแม่เหล็กนะครับสองเม็ดแบบนี้คุณครูจะนำมาประกบกันไว้ที่รถนะครับ โอเค เรียบร้อยครับแม่เหล็กสองเม็ดประกบกันอยู่ที่รถของเรานะครับมาดู ว่ารถจะเคลื่อนที่หรือไม่นะครับโดยคุณครูจะปล่อยรถที่ระยะ เจ็ดเซนติเมตรครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โหแม่เหล็กกับแม่เหล็ก สามารถทำให้รถเคลื่อนที่ได้ในระยะ เจ็ดเซนติเมตรเลยครับเด็กๆดูอีกครั้งหนึ่ง ระยะเจ็ดเซนติเมตรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สุดยอดมากครับเด็กๆพลังงานแม่เหล็กและแม่เหล็กด้วยกันดูดกันในระยะเจ็ดเซนติเมตรครับเด็กๆถือว่าเป็นระยะทางที่ไกลพอสมควรนะครับวัสดุนะครับสรุปแล้ววัสดุที่ครูเตรียมมาไม่ว่าจะเป็นที่หนีบกระดาษ เม็ดแม่เหล็กนะครับที่มีพลาสติกหุ้มอยู่ ลูกกุญแจนะครับและก็ลวดเย็บกระดาษและสุดท้ายคือเม็ดแม่เหล็กแบบนี้นะครับสามารถทำให้ รถเคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กที่เราเตรียมไว้ได้นะครับโดยเม็ดแม่เหล็กตัวนี้มีระยะทางไกลสุดเลยนะครับระยะเจ็ดเซนติเมตรทำให้รถเคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กได้ส่วนดินน้ำมันที่ครูเตรียมมานะครับไม่สามารถทำให้รถเคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กได้นะครับเด็กๆอ่า สำหรับการทดลองของเรานะครับก็มีประมาณนี้นะครับทีนี้เด็กๆลองนึกดูว่า เราสามารถนำการทดลองเล็กๆของเรานี้ไปต่อยอดได้ไหมเราคิดว่าพลังงานแม่เหล็กจะใช้ในการคมนาคมได้หรือไม่นะเราสามารถทำให้รถยนต์เคลื่อนที่ได้หรือไม่นะครับด้วยพลังงานแม่เหล็กนะครับคุณครูมีคลิปวิดีโอตัวอย่างนะครับเทคโนโลยีนะครับการพัฒนาการคมนาคมนะครับโดยใช้พลังงานแม่เหล็กนะครับให้เด็กๆดูนะครับไปดูกันเลย
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จีนเปิดตัวโครงการรถไฟ Maglev ใหม่ ที่ตั้งใจจะล้มแชมป์ Maglev แอล ซีโร่ ของญี่ปุ่น ด้วยความเร็ว หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นการออกแบบที่เพียวลมตามหลักพลศาสตร์ยังกับยานอวกาศในหนังเลยครับ เป็นระบบ เอส ซี Maglev ที่ใช้ superconductor เหมือนของญี่ปุ่น โดยเลือกใช้ superconductor แบบอุ่นเลย แต่ Maglev ของจีนออกแบบให้ติด superconductor ไว้ใต้ตัวถังรถ การลอยตัวและการเคลื่อนที่ของรถ จะเกิดจากการทำงานร่วมกันระหว่างแม่เหล็กไฟฟ้าที่พื้นราง และ superconductor ที่ติดอยู่ใต้ตัวถังรถ ทำให้สามารถสร้างแรงยกให้รถไฟ Maglev ลอยอยู่เหนือรางได้เลย แม้จอดนิ่งอยู่กับที่ และทำให้การสร้างรางมีต้นทุนถูกกว่า เพราะติดตั้งแม่เหล็กไฟฟ้าชุดเดียวที่พื้นราง แทนการติดตั้งแม่เหล็กไฟฟ้าสองชุดไว้ที่กำแพงสองด้านของราง ตัวถังทำจากคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อให้รถเบาขึ้น มีน้ำหนักรวม สิบสอง ตัน ตอนลอยตัวเด็กสิบขวบก็สามารถเข็นด้วยมือเปล่าได้เลย ล้ำไปอีกขั้นจริงๆครับ
หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่เสร็จแล้วนะครับ เป็นการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับ รถไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ นักเรียนจะเห็นว่า เทคโนโลยีของเราพัฒนาไปไกลมากๆนะครับ ในปัจจุบันนี้ ซึ่งการขับเคลื่อนของรถไฟเมื่อสักครู่นี้เป็นการขับเคลื่อนด้วยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า ถือว่าเป็นพลังงานสะอาดนะครับ ไม่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศนะครับ และก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นักเรียนลองจินตนาการดูนะครับว่าในอนาคตเราจะสามารถนำพลังงาน แม่เหล็กของเรานะครับ หรือพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ไปพัฒนาเทคโนโลยีอะไรได้บ้างสำหรับกิจกรรมการทดลองแม่เหล็กจอมพลังนะครับ ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปครับเด็กๆ บ๊ายบาย